สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้อยู่กับคลิปภาคสนามนะครับสายฟิชชิ่งรีวิวพบกับการทดสอบอุปกรณ์ 1 ตัวนะครับ แน่นอนนี่วันนี้เป็นรอกตกปลา SEASIR Mercury ครับน้าหนวดได้ทำคลิปนะครับ เปิดกล่องเช็คสเปคกระดาษไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ ใครดูแล้วก็มาต่อที่คลิปภาคสนามกับการทดสอบในวันนี้ได้เลยไปลุยกันครับลุย และนี่คือ SEASIR Mercury นะครับที่เรานำมาทดสอบกันในวันนี้ประกอบกับชุดคันเบ็ดแล้วก็ลงตัวสวยงามเลยนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับในรูปแบบของเฉดสีที่ออกแบบมานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบวันนี้นะครับคันเบ็ดนะครับที่ใช้ทดสอบเป็นประจำก็ weight 4-12 นะครับ weight เหยื่ออยู่ที่ 5-17 กรัมนั่นเองนะครับความยาวคันเบ็ดอยู่ที่6ฟุต7นะครับเป็น weight ML นะครับสายที่เลือกใช้วันนี้เล่น PE 2 ไปเลยนะครับสายหน้า 50 ปอนด์นะครับเราจะมาทดสอบหนักๆกันสักนิดหนึ่งนะครับไปนี่คือการจับถือครั้งแรกกับ SEASIR Mercury ครับและสำหรับเหยื่อที่เราจะใช้ในการทดสอบในวันนี้เนี่ยนะครับก็เลือกมาเป็น 3 ประเภทนะครับมีกบไม้กบสายไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรนะครับมีกระดี่ยางแรมเพจจากค่าย Fishing Easy แล้วก็มีเจ้าเจอรี่ใหญ่นะครับจะใช้เป็นทดสอบเหยื่อประเภทงาน skipping นะครับ3ประเภทนี้ครับใช้ทดสอบกับ SEASIR Mercury ในวันนี้ครับเริ่มทดสอบกับเหยื่อตัวแรกกันเลยนะครับนี่คือไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรนะครับจากค่ายนะเกมส์นั่นเองนะครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณ 9 กรัมโดยประมาณนะครับเป็นกบไม้กบสายที่หลายๆ คนน่าจะมีใช้งานกันนะครับปรับคอน spool ขยับได้นิดหน่อยตามมาตรฐานนะครับแล้วก็ปรับหน่วงแม่เหล็กก็เลือกเอาตามใจชอบเลยนะครับหลังจากนั้นก็หวดไป นะครับแบบนี้นะครับนี่คือ SEASIR Mercury นะครับด้วยงบประมาณนะครับราคาอยู่ที่ rate 500 กว่าบาทเองนะครับก็มองว่ารูปร่างหน้าตาสวยด้วยนะครับแล้วก็การจับถือรวมถึงรายละเอียดวัสดุต่างๆที่ให้มาเนี่ยนะครับอันนี้เป็นภายนอกก่อนนะเพราะว่าภายในเนี่ยน้าหนวดยังไม่ได้ ผ่าลอกก็ต้องรอจากการทดสอบอันนี้เสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปผ่าลอกกันนะครับ นี่คือเหยื่อตัวแรกที่เราเริ่มทดสอบกันนะก็เป็นกบไม้กบสายที่หลายๆคนน่าจะมีใช้งานกันอยู่แล้วแหละนะครับ วันนี้นะครับก็อุปกรณ์ที่เลือกใช้ที่บอกไปนะครับคันเบ็ดก็ใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วสำหรับตัวน้าหนวดเองแล้วก็เวทเนี่ยใกล้เคียงกับหลายๆคนที่ใช้งานกันตัวสายก็เลือกใช้สาย PE 2 ที่หลายๆคนเนี่ยชอบใช้กันเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นงานช่อนงานชะโดนะครับสายหน้าก็เลือกเป็น 50 ปอนด์ไปเลยนะครับแล้วก็ปรับหน่วงเนี่ยน้าหนวดก็ปรับเกือบสุดแล้วนะแต่ว่า ถ้ามันเขาเรียกว่าอะไรนะถ้ามันไม่เพียงพอแล้วก็ช่วยเอาปรับคอน spool ช่วยได้อีกนิดหน่อยนะครับให้คอน spool ช่วยแน่นอีกนิดนึงก็ได้นะครับ เอ้ยในระหว่างที่เรานี่กันอยู่ทดสอบกันอยู่เนี่ย มีปลาขึ้นนะ มีปลาขึ้นด้วยนะ แต่ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ <laughs> ที่นี่คือบึงหนองนาซานะครับวันนี้เช้าตรู่เลยนะครับพอดีนะหนวดแวะมาส่ง ลูกชายไปโรงเรียนก็เลยแวะจัดสักหน่อยโอ้ยป๊อกดังดีเหลือเกินนะครับป๊อกบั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 กเลยนะครับ นี่ <coughs> คือเหยื่อตัวแรกนะครับการทดสอบ ของ SEASIR Mercury นะครับในการทดสอบการใช้งานการ cast ต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เคยใช้แล้วเนี่ยก็ร่วมแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะครับข้อดีไม่ต้องพูดถึงก็ได้พูดถึงข้อเสียอย่างเดียวก็ได้นะครับเพื่อไปพิจารณากันนะครับข้อดียังไงมันก็ดีอยู่แล้วล่ะนะเอาว่ากันตามตรงนะครับรู้สึกนะครับน้าหนวดรู้สึกว่ามันมีอ้วกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวนะ อ้วกนิดหน่อยเราปรับคอน spool ล็อกเข้าไปอีกนิดหนึ่งช่วยนะครับ ก็ช่วยให้การตีมีความมั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนระยะเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลายๆคน นะครับที่มีประสบการณ์อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าน้าหนวดก็น่าจะมีการทำระยะที่ดีกว่าน้าหนวดได้นะครับ น้าหนวดเองก็พยายามส่งเหยื่อในรูปแบบที่ในท่าทางที่หลายๆคนเนี่ย ส่งกันนั่นแหละนะครับจะเป็น side cast นะครับ overhead อะไรแค่นั้นนะครับเป็นเรื่องปกติของการส่งเหยื่ออยู่แล้วนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่จะชอบในลักษณะของ side cast มากกว่านะครับเพราะว่า overhead บางทีมันแหวกลมไม่ได้แต่ถ้า side cast นี่พอไหวนะเจอสถานการณ์เจอลมอะไรนี่พอไหว นะครับนี่คือเหยื่อตัวแรกนะครับสำหรับการทดสอบ SEASIR Mercury กับไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรครับต่อกันที่เหยื่อตัวที่2นะครับนี่คือกระดี่ยางแรมเพจนะครับที่เป็นเหยื่อที่มีน้ำหนักค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ถอดตาเบ็ดออกแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก13 กรัม weight ของเหยื่อที่รองรับได้สำหรับคันเบ็ดนี้ก็คืออยู่ที่ 5-17 กรัมเนี่ยก็ถือว่ายังอยู่ใน weight ของตัวคันอยู่นะครับกระดี่เนี่ยก็ควรตีให้ตับแตกไปเลยนะตีให้หวดแบบยับไปเลย เป็นเหยื่อที่มีการต้านลมน้อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็รอกทุกตัวก็ควรจะต้องทำได้ดีด้วยสำหรับงานกระดี่ นะครับ เพราะว่า เหยื่อที่ไม่มีการต้านลมเนี่ยแน่นอนว่าในเรื่องของการทำระยะก็จะทำได้ดีนะครับติดอะไรมาครับเนี่ย <laughs> นะครับฉะนั้นงานกระดี่ไม่น่าจะมีปัญหากับ ทุกๆรอกนะครับทุกๆแบรนด์ทุกๆราคานะครับที่ควรต้องตีได้นั่นเองนะครับ SEASIR Mercury ก็เช่นกันนะครับตีตับแตกไปเลย <laughs> นะครับ ระยะก็ไปดูสีดูอะไรกันเอาเองแล้วกันนะครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะครับในการตีในเรื่องของการเลือก ขนาดน้ำหนักเนาะที่จะนำมาใช้นั่นเองนะครับ น้าหนวดเองก็เลือกใช้กระดี่ยางลำเพจแล้วก็ถอดตาเบ็ดเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วในการทดสอบนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะชอบนะครับในน้ำหนักแล้วก็ วิธีการผลิตนั่นเองสำหรับกระดี่ ตีให้ตับแตกไปนะครับโอ้มีอ้วกนิดหน่อยนะครับ <laughs> เพราะว่า มันแรงกระชากจากการ สร้างโมเมนตัมในการตีนั่นเองนะครับ ถ้าเรารู้สึกไม่มั่นใจนะครับ ก็ลองปรับเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็ช่วยให้เราตีได้มั่นใจขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเหยื่อที่มีโมเมนตัมที่ดีในการวิ่งออกไปเนี่ยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องดู ลักษณะการตีของเราด้วยให้มันสอดคล้องกับ ตัวอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ นี่คือกระดี่ยางแรมเพจ ถือว่าทำได้ดีแหละนะครับ ไม่มีปัญหาเลยกับ SEASIR Mercury นะครับ ตีออกได้ดี แล้วก็ตัวสายที่เลือกใช้วันนี้มันเป็นสาย PE2 นะครับ ฉะนั้นใครที่เล่นกระดี่ตัวเล็กกว่านี้นะครับ ประมาณสัก 5 กรัม 7 กรัม หรือว่าจะ 3.5 กรัมอะไรก็แล้วแต่ เราก็เลือกอุปกรณ์นะให้มันเหมาะสมกับ น้ำหนักของตัวเหยื่อนะครับ เพื่อที่จะได้สร้าง โมเมนตัมในการตีสร้าง action ในการส่งเหยื่อได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็มีคนมาทงเบ็ดนะ แล้วก็มีปลาขึ้นเต็มเลยนะครับ แต่ก็ไม่เคยผิดคิวกับน้าหนวดสักทีนะ <laughs> ก็ดีจริงๆแล้วไม่ต้องลองหลายไม้นะครับ รู้เรื่องแน่นอน เพียงแต่ว่าน้าหนวดพยายามลองเหยื่อที่หลายๆคนมีนะครับ เพื่อให้เห็นว่าประสิทธิภาพเนี่ยสำหรับตัวรอกมันทำได้ไหม อีกสักหนึ่งไม้ นี่หวดๆกันไปนะครับ โอ้โห ถือว่าสนุกนะ เวลาตีกระดี่เนี่ยสนุกนะทำระยะได้เลยแหละนะครับ หลายๆคนเวลาไปเขื่อนไป อ่างเก็บน้ำอะไรแบบนี้นะครับ นิยมใช้กระดี่เหมือนกันนะ พวกกระสูบเนาะตีกระสูบอะไรพวกนี้นะครับ กระดี่ก็ถือว่าตอบโจทย์เลย แล้วก็ใช้แล้วสนุกด้วยนะครับ อ่ะนี่คือการทดสอบของ กระดี่ยางแรมเพจนะครับ กับเจ้า SEASIR Mercury นะครับเหยื่อตัวที่ 2 ของเรานะครับ ต่อกันที่เหยื่อตัวสุดท้ายนะครับ จะมาดูกันว่า SEASIR Mercury ตัวนี้กับเหยื่อยางประเภทเหยื่อ skipping เนี่ยใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ว่าสามารถตี skipping ได้หรือไม่นะครับ ลักษณะ การใช้งานเป็นอย่างไรนะครับน้าหนวดเองก็ไม่ได้จูนอะไรมากนะครับ ก็ปรับคอน spool นะครับ กับพวก ปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางกับการใช้งานของเรานั่นเอง นะครับ skipping นะครับ ก็เลือกตัวเหยื่อดีๆนะครับ ที่สามารถ ฉลับน้ำได้ดีนั่นเอง ยิ่งน้ำหนักดีๆนะอย่างตัวนี้ประกอบกับ ชุดเบ็ดแล้วเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 17 กรัม นะครับ ถ้าเหยื่อตัวไหนมี เขาเรียกว่าสรีระที่ดีน้ำหนักที่ดีนะครับ ก็จะสามารถตี skipping ได้ไม่ยากนะครับ ด้วยตัวอุปกรณ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถสร้างประสิทธิภาพในการทำงานได้อยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็ คือ วิธีการที่เราจะไปจัดการกับ ตัวอุปกรณ์เรานั่นเองสำคัญนะก็คือตัวเหยื่อเนี่ยแหละนะครับ ตัวเหยื่อนี่ค่อนข้างสำคัญเลย น้ำหนักเหยื่อกับ วิธีการส่งนะครับนะค่อนข้างสำคัญ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถปรับจูนได้ SEASIR Mercury ก็เช่นกันนะครับ สามารถ ตี skipping ได้ไม่ยากนะครับ ก็อยู่ที่ฝึกฝนนิดหน่อยนะครับ วันนี้น้าหนวดเลือกใช้น่าจะเป็น อะไรนะตัวนี้เดี๋ยวนะตัวนี้ชื่อว่า ของพริมอ่ะนะพริมเจอรี่ตัวนี้น่าจะเป็นพริมเจอรี่ใหญ่ นะครับเจอรี่ตัวใหญ่ นะครับเนี่ยนะมีจังหวะเหมือนกันที่เราผิดพลาดนะครับลงน้ำแรงไปหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ ฉะนั้นค่อนข้างจะต้องระมัดระวังกับการตี skipping สำหรับน้าหนวดนะเวลาทดสอบให้ทุกคนได้ดูเนี่ย เพราะว่าบางที ฉลับบ้างฉลับบ้างนะครับแต่ก็จะพยายามทำให้ดูว่ามันทำได้นะครับถ้าน้าหนวดทำได้เนี่ยหลายๆคนก็ทำได้ยิ่งเฉพาะลองไปฝึกฝนให้มันถูกวิธีนะครับถูกท่าทางอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะสบายอยู่แล้วนะครับสำหรับการตี skipping นี่ฉลับน้ำไป อะไรแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นเหยื่อตัวสุดท้ายแล้วนะที่เราทดสอบกันกับเจ้า SEASIR Mercury นั่นเองนะครับกับงาน skipping นะครับ ไม่ยากสำหรับทุกๆคนอยู่แล้วนะครับงาน skipping ก็ปัจจุบันในกลุ่มนักตกปลาเนี่ยก็ได้รับความนิยมนะมองอีกด้านหนึ่งมันก็เท่ดีด้วยเหมือนกัน <laughs> สำหรับงาน skipping นะหลายๆคนนะวัยรุ่นเด็กๆหลายๆคนที่ชอบตี skipping มากเลยถามว่า น้าหนวดตี skipping เป็นไหมครับ นะก็พอตีได้วะนะครับแต่ว่าเอาตีไว้ทดสอบอะไรประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่านะครับการทำประสิทธิภาพในเรื่องของงาน skipping เหยื่อยางของ SEASIR Mercury เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยครับทำได้ครับ
และนั่นก็เป็นผลการทดสอบในวันนี้นะครับสำหรับเจ้า SEASIR Mercury นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับการทดสอบกับเหยื่อประเภทต่างๆที่ทุกคนเคยใช้กันอยู่แล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่ปัญหาเลยรูปร่างหน้าตาก็แปลกตาดีด้วยนะประกอบกับชุดคันเบ็ดก็สวยนะครับสำหรับน้าหนวดนะครับสำหรับ SEASIR Mercury ในการทดสอบในวันนี้ก็ถือว่าประทับใจครับและสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเหยื่อดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดี่ยางแรมเพจนะครับจากค่าย Fishing Easy นะครับจะเป็นกบสายกบไม้นะครับไอ้ป๊อก 2.5 เซนติเมตรจากนาเกมส์นั่นเองแล้วก็เหยื่อยางนะครับพริมเจอรี่ใหญ่นะครับจากค่ายพริมนั่นเองขอบคุณด้วยขอบคุณเสื้อสวยๆนะครับจาก Mac Custom Jersey โดยพี่จิ๊บ Mac Custom หรือว่าพี่จิ๊บ Lucky Fishing นั่นเองนะครับขอบคุณสถานที่สวยๆที่นี่ด้วยนะครับอ่างเก็บน้ำหรือว่าบ่อพักน้ำของหนองนาซาบึงหนองนาซานั่นเองนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้ายังเหลืออีกหนึ่งคลิปนะคลิปผ่าลอกของ SEASIR Mercury ตัวนี้แหละรอติดตามชมด้วยแล้วกันวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุนปุน